คลิปที่สองนี้เราก็ยังพาท่านชมพระ <coughs> กรุเนื้อตะกั่วสนิมแดงและชินตะกั่วสนิมแดง โดยเฉพาะเป็นพระร่วงตั้งแต่พระร่วงทวารวดีนะอันนี้เป็นพระร่วงทวารวดีพระเศียรไม่มีแล้วก็มีพระร่วงของสุโขทัยพระร่วงของลพบุรีพระร่วงของสุพรรณบุรีอันนี้เป็นของสุพรรณบุรีกุปู่บัวนะ อันนี้ของปู่บัวเขา <coughs> อันนี้ก็เช่นกันนะของสุพรรณบุรีกุปู่บัวนะตะกั่วสนิมแดงอันนี้ล้างคราบไขกรุออกแล้วมีการแต่งผิวเอาไว้พระแบบนี้ชำรุดหรือผุมาตั้งแต่อยู่ในกรุแล้วสภาพนี้ผุมาแต่ในกรุเลยอันนี้ของหนองแจงสุพรรณบุรีเช่นกันผุมาแต่ในกรุแต่ก็ยังเก็บรักษาเอาไว้เหตุเพราะว่าอะไรเอาไว้ศึกษาเป็นองค์ครูองค์นี้พระบาทหายไปนะองค์นี้ไม่มีการแต่งผิวเก็บไว้แบบเดิมๆนะเอาไว้เพื่อการศึกษาอันนี้คาบไขกรุก็ยังปล่อยเอาไว้อย่างนี้อันนี้เป็นพิมพ์เล็กพระบาทหายไปเช่นกันนะอันนี้ของลพบุรีนะอันนี้ก็ของสุโขทัยเช่นกันนะเป็นของสุโขทัย จุดนี้แหว่งหายไปมันผุนั่นเองถ้ำมหาเถรคาบไขกรุยังอยู่แบบเดิมๆนะยังอยู่แบบเดิมๆเลยอันนี้ ชำรุดมาแต่เดิมนะอันนี้ก็สุโขทัยเช่นกันอันนี้ก็สุโขทัยเช่นกันเราเอาไว้ศึกษาเนื้อความเก่าและความเป็นธรรมชาติว่ามันคืออะไรอย่างไรนะองค์นี้ก็หักเนี่ย นะหักแล้วแต่ว่าคาบไขกรุยังอยู่สภาพเดิมๆนะหลังเป็นลายผ้า องค์นี้มีการแต่งผิวเอาไว้นะเป็นฐานสูงนะหลังลายผ้าเช่นกัน มีการผุการกร่อนเป็นจุดๆกันไป อันนี้แหละครูที่ดีที่สุดนะครูที่ดีที่สุดยิ่งกว่าไปขอความรู้จากเซียนตั้ง100 คนนะเซียน100 คนก็ไม่สามารถให้ความรู้ที่กระจ่างชัดแก่เราได้ อันนี้แหละคือพระองค์ครูที่ให้ความรู้ที่กระจ่างชัดรู้ลึกรู้แจ้งและรู้จริง